ส.แสงทองการช่าง podcast รายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกๆคนมาพบกับโครงการอณาสิริรามคำแหงกับแนวคิดโครงการที่ว่าสีสันของความพอดี สไตล์เมดิเตอร์เรเนียน บ้านแฝดและทาวน์โฮมดีไซน์ใหม่จากแสนสิริให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสีสันในบ้านที่พอดีกับทุกไลฟ์สไตล์ ด้วยพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวกับทุกคนในครอบครัว ต้อนรับด้วยบรรยากาศแสนอบอุ่นและสดใส ในพื้นที่ส่วนกลางที่ถูกถ่ายทอดผ่านดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองตากอากาศในแถบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และยังเป็นครั้งแรกของแสนสิริ บนทำเลแห่งอนาคต รามคำแหงกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ เพียง 10 นาทีถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วยให้การเดินทางสะดวก เชื่อมต่อเมืองรวดเร็ว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้านครบครัน เพื่อคุณและครอบครัวจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสะดวกสบายกว่าที่เคย อณาสิริรามคำแหงสร้างเสร็จพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้น 3.69 ล้านบาท พื้นที่โครงการประมาณ 27 ไร่ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 99-148 ตารางเมตร พื้นที่ดินประมาณ 16-45 ตารางวา จำนวนชั้น 2 ชั้น จำนวนยูนิต 272 ยูนิต พื้นที่จอดรถ 2 คัน แบบแปลนบ้านครีต พื้นที่ใช้สอย 99 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 สวนรับประทานอาหาร 1 ที่จอดรถ แบบแปลนบ้านมาจอก้า พื้นที่ใช้สอย 111 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 สวนรับประทานอาหาร 1 สวนซักล้าง 2 ที่จอดรถ แบบแปลนบ้านคอซิก้า พื้นที่ใช้สอย 134 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 สวนรับประทานอาหาร 2 ที่จอดรถ แบบแปลนบ้านซาร์ดิเนีย พื้นที่ใช้สอย 148 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ส่วนเตรียมอาหาร 1 ส่วนรับประทานอาหาร 2 ที่จอดรถ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 1685 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของโครงการได้ที่ www.sansiri.com หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันต่อ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการใดในย่านไหน อย่าลืมติดตามและรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ